นี่บันไดปูนสมัยเก่า แต่ว่ารั้วไม้ดี โอเค โป่งชั้นสอง
อยากเข้าหนีไหม
ไปดิไปสิไปดิเข้าได้เลยลูก
อยากเข้าหนีไหม
ได้ครับมานี่ เปิดเลย ผลักเข้าไป โอเคนี่ห้องซับเยอะ นี่ ป๊าเปิดไฟก่อน ปุ๊บ ได้เดี๋ยวไปลูกนี่ถ่ายให้เขาดูก่อน ฝุ่นนะ โอเค โอ้เปิดข้างหลังก่อนเดี๋ยวเพิ่ง ลูกไปเปิดข้างหลังก่อนเสียงมันก้องเลย นี่ไปทางนี้ลูก นี่
อยากไปไหม
อย่าเพิ่งมาดูนี้ก่อนมีห้องน้ำ เอไฟไปไหนวะ
อยากไป
โอเคเดี๋ยวไปเอานี้เสร็จก่อน โอเค ที่นี่แข็งแรง โอ้อันนี้ระวังลูกอย่าออกมานะ มีระเบียง รั้วเลยทำดี
อยากลงทำไม
ลูก เข้าได้ลูกเดี๋ยวไปเข้าอีกทางหนึ่ง นี่คือแทงน้ำครับลงสูงนะลูก ค่อยๆลง
บ้านนี้เข้าไม่ได้
เดี๋ยวเข้าได้ นี่จะเป็นแทงน้ำ อยู่ด้านบนมองไม่เห็นนะว่าหลังคาคุม
อยากลงมาไหม
ได้ครับ โอเค วิวข้างบน
อยากลง
ตรงนี้เห็นถนนใหญ่ หน้าบ้านอันนี้หน้าบ้าน ติดถนนเลย
อยากลงไหม
อ๋อนี่ไงโปรเจอแท้งละนี่อันนี้แท้งครับ สูงเลย
อยากลงไหม อยากลง
ประตูนี้เปิดได้ โอเค อันนี้ประตูอีกบานหนึ่ง เปิดไฟก่อน ไฟอยู่นี่ ชุบโอเค กว้างเลยนี่อันนี้ก็มองเห็นหน้าบ้านเหมือนกัน นี่ชุบ นี่หน้าบ้าน มีเหล็กดัดอะไรปลอดภัย โอมาเปิดห้องน้ำอันนี้สิลูก โอเคอันนี้ห้องแปลงเป็นห้องน้ำได้ built-in หน่อยสวยเลย
ตรงนี้ไม่เข้าไม่ได้
ไม่ได้ใช้ลูก โอเค มานี่ประตูนี้ประตูนี้ โอเคนี่เหมือนกันเห็นไหม นี่เชื่อมเหมือนกันเห็นไหมโป โอเคมาเรียบร้อยแล้วกลับทางเดิม